ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะ ไปรับลูกสาวครับ ที่ซื้อแล้วฝากไว้ ซื้อ ฝากไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ จะไปรับมาจะมี 3 ต้น ราคายังไงก็ไปลอง ดูกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คนบ้าบอนครับ
เขามาถามอยู่นะ อ้ายทำไมสวยจังขอคืนซะเหรอ
<laughs>
ไม่ได้แล้ว
ออกไปหมดยังแม่ โอ้ยถ่ายลง YouTube ค่อยอายก็ได้ ครับ มารับลูกชาย หกหลงกับอะไรนะแม่นี่เขาเรียกเลยนะ
หกหลงพระเวทจ้ะ
กับพระเวท
เขียนชื่อไว้ให้แล้วติดอยู่ในกระถาง
ทั้งหมด400นะครับ
400แต่แม่เขียนราคาในกำกับไว้เฉยๆว่าเขาถามในราคาเท่านี้นะอย่าให้เกิน ขายราคาถูกให้เลยได้นะ
ครับ เพราะว่าสั่งก่อนเพื่อนไง
ใช่ หลังๆมาเนี่ยเขามาค้นเอาจนหมดแล้วเขาบอกว่าเอามาให้ซะตัวนี้โอ้ยเขาจองอัน
<laughs> ใช่
ตำรวจคุณจองไว้เลยด้วย
อันนี้ จองเป็นเดือน
ใช่จอง
แล้วก็ถุงเงินถุงทองใบกำลังจะนี่
ถุงเงินถุงทองเดี๋ยวมันกำลังออกยอดอยู่ ตอนนั้น มันก็ต้องมันก็แบบว่าเอายอดขึ้นใหม่มันก็เอานี้ลง
มันผัดใบใช่ไหม ครับ อันนี้กำลังขึ้นใช่ไหม
ใช่ ใบแรกตรงนี้ ยอดมันกำลังขึ้นอยู่
ถุงเงินถุงทอง
มันคือ
มาเสริมทัพ พระเวทก็สวยนะครับนี่
พระเวทนะเขามาเอาอยู่นะเขามาบอกว่า500ขายไหมเขาไม่
<laughs>
มันไม่มีเลยนะ
พระเวทออกหมดแล้วใช่ไหมแม่ อันนี้อยู่เนี่ย
หมดแล้วนี่เหลือนิดเดียวเล็กๆกระจอมกระแยมนี่แหละ
พระเวทมาวันแรกเยอะๆนะครับ
ดีนะนี่มาทันนี่
เอา
สวย
สาวน้อยปะแป้ง
เขามาขอคือเขามาขอเราอยู่เลย
กำลังโตใช่ไหมสาวน้อยปะแป้งแม่ นี่กำลังพอมา หกหลงเหลือต้นเท่าไหร่แม่เนี่ย
ผู้หลงเหรอ
ให้ต้นเท่าไหร่
นี่ก็เหลือต้นละ150
150ใช่ไหม ถ้าต้นละ100โอจะเอาหมดเลยเนี่ย ให้ไหม ให้ไหม
ไม่ได้ <laughs> เพราะยิ่งพูดเลย190นู่น แม่ลดให้เลย150เลยนะ
บอกว่าโอมาถ้า
เดี๋ยวมาใหม่ให้พ่อเดี๋ยวคุยกับพ่อเอง
ต้นละ100โอเหมาว่าอย่างนี้นะ กำลังหลงไหลในสีชมพูแล้วครับ
มันสวยนะมันจะสวยตลอดไง
ครับ หกหลง
นี่ช่วงที่มัน นี่ตอนแม่ปลูกเทียนที่เอาออกแรกๆนู่นนี่ หกหลงน่ะสีมันเห็นไหมนี่ มันจะเป็นพุ่มสวยเลย
อืม อืม
สวยมาก
สวย อันนี้มันโดนแดดนะ
อันนี้แบบว่าเราอันนี้มันอยู่ในร่ม อย่าให้ดูแดดเยอะ ต้องถูกแดดแบบลำไรมันจะสีมันจะสด
อ๋อ อันนี้เป็นลูกของเราแล้วนะครับ
มันสวยมากเลยแหละ
มารับลูก
แม่หาเป็นสีแม่ก่อน
ครับไม่มีอะไร
แม่ชมไปเรื่อยๆเกียร์ก็ชอบเอง
นี่พระเวทก็สวย
สงสัย อุ้ย มันไม่มีแล้วนะอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่มีเขามา ร้านก็มาเมื่อวานนี้ก็ไม่เจอ เขาจะมาหกหลงเนี่ยเขาส่งมาลาซาด้านะ
อืมครับ
แต่ไม่เจอก็บอกว่า ที่ประชุมอยู่เมื่อวานนี้ แกว่าแกจะส่ง ของวันเสาร์ ไม่ทัน
อันนี้ก็สวยอันนี้แฟนโออยากได้นี่มันชื่ออะไรนะแม่เนี่ย
อันนี้ เพชรไม่ใช่ แก้วสารพัดนึก
เออแก้วสารพัดนึก
หมดแค่นี้ไม่มีขายอีกแล้ว
เพราะว่าพ่อไม่ขายแล้วมีแต่ต้นอยู่ข้างหน้าสวย
เอาไว้ประดับ ใช่ ต้นนั้นก็มันเขาจองแล้วต้นนั้น หลานเขาจองลงลาซาด้าแล้ว
ๆอืม แล้วร้านหลานอยู่ตรงไหน ร้านคนที่โอมาวันนั้น
ร้านตรงนู้นลงคำไปทางนี้ ขวามือ
ต้องเลยไปใช่ไหมครับ
ไปทางโค้งก็เลยขึ้นไปประมาณ ไม่ถึงกิโลหรอก ขวามือมันจะเป็นสวน แต่ก่อนเขายังไม่มาทำอะไรเลยเขาก็มาเปิดร้านเปิดบ้านทำบ้านใหม่
นี่หกหลงกำลังแตกขึ้นกำลังเพาะขึ้นครับเนี่ย ต้นสวยๆ
พอกันนานได้
<laughs> ไม่ทันขายใช่ไหมแม่
ไม่ทันขายพ่อไม่ทันขาย
อืม
เมื่อกี้นี่มาขอซื้อกระถางด้วยโอ้ยกระถางก็ไม่มีลูกเลยวะ ไม่รู้จะเอาที่ไหนกระถาง
ทางน้อยเลยแม่
กระถางมันก็มีขนาด11 นิ้ว 6 นิ้วกระถางเล็ก
ชมของเรา
ดูสิ
อันนี้ได้มา ขอแบ่งพ่อได้ต้นละ150อันนี้150
150
ตอนแรกๆ
เอาเวท 150
เป็นเดือนแล้วเนาะแม่เนาะโอมาจองเนาะ
โอ้ยเดือนหนึ่งแล้วเดือนกับ3
เดือน
วันแล้วนี่
จองให้พี่สาว
สวยนะ
อันนี้สวยสวย
อย่าให้มันเป็น
ถ้าราคานี้มันก็จะขึ้นแล้วตัวนี้
ตอนนี้แต่ตอนนี้250
ประมาณนั้นแหละแม่
250นี่อยู่ขนาดนี้แหละ ของลาซาด้าก็250
นี่พระเวทได้ต้นละ100
150
อันนี้ก็
เอาเบส150ตัวนี้ละ100ถุงเงินถุงทอง
เออใช่ตรงนี้
เป็น400
อันนี้ก็150
ชื่อมันก็อยู่ตรงนั้นอะ
ครับอันนี้ถุงเงินถุงทองอันนี้เป็นถุงทองใช่ไหมเนี่ยแม่
ถุงทอง
ถ้าสีแบบนี้
ถ้ามันเปลี่ยนสีไปเป็นสีขาวมันก็เป็นถุงเงินล่ะ
อ๋อ
ออกมาเรื่อยๆมันจะเป็นถุงเงินถุงทองเลย
ถุงทองหมดเลยใช่ไหม
ทุกจะทุกยอดทุกตัว
100
มันกำลังยอดมันกำลังขึ้น สวยมีต้นใหญ่มีแค่นี้แหละต้นนั้นก็ต้นเล็กหมด โอ้เพาะนำไม่ทันเลย ต้นไม้ แต่ต้นไม้นำเข้านะมันจะแพงกว่านี้ ต้นละ50,000 60,000พวกนี้
นำเข้าเนาะโอเคแค่นี้กันนะครับ
นำเข้ามาจากประเทศจีน